ถ้าเราไปคิดย้อนหลังแต่เรื่องที่เก่าอย่างเงี้ยมันจะท้อ คิดย้อนหลังคิดว่ามันเป็นเพราะคนตัวนั้น รู้บวกรู้ลบมันตัดลบออกเราจะมีแต่บวก ผมก็ชื่อสมบัตินะนามสกุลก็สายกองคำ พื้นเพผมบ้านเกิดเมืองนอนก็คือเป็นคนยโสธร อันดับแรกที่สุดเลยนะใหญ่ๆให้ชีวิตใหม่ ให้ชีวิตเราที่จากที่ไม่มีอะไรเลย ก็ มีหมดทุกอย่าง ความสุขตั้งแต่ความสุขขึ้นไปนะ แต่ก่อนบางคนมาทำงานอาจจะไม่มีความสุขไม่มีอะไรแต่เรามาทำงานด้านนี้ขึ้นมา มีความคิดมีความรู้ได้พูดคุยกับคนที่รู้อะไรมากกว่าเรา มันคิดย้อนหลังได้ก็จะคิดไม่คิดคือจะเอามากกว่านี้พูดตรงๆเลยคือจะเอาความรู้มากกว่านี้ <laughs> พูดตรงๆอย่างนี้แหละ แต่ก่อนเราก็ว่าเราเอาเยอะแล้วถามอาจารย์เยอะแล้วถามครูบาอาจารย์ถามผู้รู้มามากแล้วเหมือนกันแต่มันยังไม่พอมาถึงวันนี้มันยังไม่พอ44ครับ44 ปี ช่วงแรกๆนี่เหนื่อยก็ว่าจะเราไม่ก็อยากทำเป็นยังไงอ่ะคือทำให้มันเป็นผ่านๆไปเฉยๆใจจริงก็คือมาทำงานเพื่อเงิน เพราะว่าฐานะทางบ้านมันยากจนนะพูดตรงๆอย่างนี้ให้จุนเจือชาวบ้านช่วยครอบครัว พอไม่ได้เรียนรู้กับครูบาอาจารย์แล้วก็ ไม่มีความรู้สึกผูกพัน บางทีไม่เข้าใจก็เขียนเป็นตัวหนังสือเราไว้ <laughs> กลัวลืม ก็เขียนเป็นเหมือนกับ question ไว้ก่อน แล้วเวลามีคนสนทนาด้วยหรือว่ามีลูกค้าหรือว่าผู้ อะไรที่ คุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็ ไปดักถามกันว่างั้นแต่ไว้ว่าเอ้ยอย่างนี้แบบ ผมตันความรู้ตรงนี้ไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะแปลยังไงหรือว่าไม่รู้จะคิดต่อยังไงอย่างนี้ก็ต้อง ผมกล้าถามผมไม่กล้าอายผมไม่อายเพราะว่าความรู้ผมไม่เคยอายใคร ถือว่าเป็นครูเราทั้งหมดที่ให้ความรู้กับเรา ก็มาต่อกันนะมันละเล็กมันละน้อยไปเรื่อยๆ อายุก็มากแล้วหน้าที่การงานก็เยอะแล้วแต่ว่า ยังไม่หยุดนะยังไม่คิดที่จะหยุดด้วย <laughs> กำลังสนุกผมว่าช่วงนี้กำลังสนุก ไม่รู้นะผมเป็นคนที่มีความสุขในการทำงาน มีความสุขจริงๆถ้าไม่ได้ทำงานแล้วผมจะหงุดหงิด ไม่รู้ว่าเราทำอะไรก็ช่างการขอให้ได้ทำ กวาดบ้านถูบ้านก็ช่างหรือเช็ดอะไรก็คือเรามีความสุขแต่ถ้าอยู่เฉยๆเนี่ยมันหงุดหงิด มันไม่รู้ผมก็เป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ผมว่า น่าจะถึงวันตายดีกว่าจนทำอะไรไม่ได้ จะมากจะน้อยเป็นอีกเรื่องหนึ่งบั้นปลายนะ อาจจะได้วันละชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ไปพักผ่อนหรืออะไรก็ต้องเป็นอย่างนั้นไป คือหยุดไม่ได้ชีวิตนี้น่าจะหยุดไม่ได้นะ ให้คิดบวกไว้ก่อน คิดสิ่งที่มันดีๆไว้ก่อนแล้วก็ไปคิดย้อนหลังว่า เราพลาดตัวไหนมา คือท้อเราถึงท้อ ค้นเจอตัวเองอย่างที่อันที่ไอ้สาเหตุที่ท้อเนี่ยค้นเจอยัง ต้องค้นเจอตัวนั้นก่อนมันจะมีคำตอบอยู่ในตัวเองเนี่ยตัวนั้น สาเหตุที่ท้อเพราะอะไร ต้องถามกลับหลังนะครับอย่าไปคิดไปข้างหน้าอย่าเพิ่งคิดไปข้างหน้าตอนนี้ถามกลับหลังก่อน ให้เอาตัวตรงที่ข้างหลังมาตอบ ถ้าตอบตัวนั้นได้ข้างหน้ามันจะสว่างเห็นทางแบบไม่มากกว่า8 เลนอีก เหมือนเราขับรถแบบมากกว่า8 เลนอีก